เลิกเรียนแล้วบ่ จิมร็อกไอ้ลูกอิ่มหน่อยจิ้ว จิมร็อกอยู่ นี่น้องนักเรียนนี่น้อง เตรียมออกเดินทางเลยเนาะพี่น้องเอ้ยเตรียมออกเดินทางเลยเนาะ มาไปเลย นี่ ออกจากบ้านบ่าวลิดเนาะมุ่งหน้าเข้าสู่บ้านดอกประดุกพี่น้อง เมืองซันไซแขวงอัตตปือเนาะ เออ เส้นทางนี่ไกลมากพี่น้องเอ้ย กว่าจะฮอดเนาะ ขับรถขี่ไวๆเลยพี่น้อง เบิ่งว่าจักนาทีเนาะบ่าวลิดจะฮอดเนาะ ผู้สาวพี่น้องเอ้ยผู้สาวกำลังเลิกจากโรงเรียนเนาะน้อง สบายดีผู้สาว น้องๆนักเรียนกำลังเลิกจากโรงเรียนพี่น้อง เห็นบ่ สบายดี จะทายช่วงนี้นี่น้องๆนักเรียนมต้นกำลังเขาเจ้าเลิกจากโรงเรียนพี่น้อง เขาเจ้านำเนาะนี่นะ แล้วตามมาล่ะ โอ้วัยรุ่น ตาใต้ยินเอามา ใต้ยินเอามา ตอนนี้จะขับรถยางไหวเลยพี่น้องว่าจะฮอดจักนาทีเนาะ จะฮอดอ่า บ้านดับประดุนะพี่น้องบ้านดับประดุเมืองซานไซแฟงอาตะปือนะ บ้านแม่เฒ่าของบ่าวลิดนะ เร่งรถไฟอีหลีพี่น้อง โอ้นักเรียน สบายดี เลิกเรียนแล้วบ่ จิมร็อกไอ้ลูกอิ่มหน่อยจิ้ว จิมร็อกอยู่ นี่น้องนักเรียนนี่น้อง โอ้ผู้สาว อายกล้อง <laughs> เจ้าอายกล้องพี่น้องเอ้ยนี่ผู้สาวนี่ นี่น้องคนนี้ว่าอายว่าจะอัปเดตไปเรื่อยๆเนาะพี่น้องจนฮอดอ่า อ่าหมู่บ้านอ่าดับประตูพุ่นแหละ น้องๆนักเรียนอายกล้องเนาะเจ้ากำลังมาแต่โรงเรียนน่ะ เบิ่งเบิ่ง ว้าว สบายดีผู้บ่าวผู้สาว เลิกเรียนแล้วบ่
โอ้ย
ไปขึ้นรถน้ำอายบ่ไป
ไป
จักคน
ขึ้น
เอ่อสามคนพอเนาะ นี่พี่น้องน้องน้องนักเรียนติดรถนำเนาะบัดนี้ โอ้เยอะไอ้มาไปเห็นเลย โอ้ my god ไปให้เราดูอีเด้อ
เออ
กระเตาะมา
ปัตตาพัน
โอ้น้องนักเรียนพี่น้องเลย
เอามาเราไม่เราไม่เราไม่หรอ
น้องนักเรียนขี่รถนำนี่เพิ่ง อ่าบ่ได้ไอ้ครับมือเดียวได้นี่ เอ้ยใจเย็นๆใจเย็นๆวัยรุ่น โอ้ย เลยเราดูอีเด้อ เอาครับรถคาเลตี้ อันนี้เด้อ โอ้ น้องๆนักเรียนเมื่อแต่โรงเรียนนี่เห็นบ่ ทักทาย เอฟ ซี แน่สวัสดีบ่
สบายดีสบายดี
สบายดี
สบายดีตอนแรกตอนแรก
โอ้สาวน้อย
ผู้สาว
แท็กซี่เลยพี่น้องเอ้ยวัยรุ่นเนาะ นี่วัยรุ่น วัยรุ่นรถ อ่า เล่งมารถด้วยทำไมดิ นี่ผู้สาวคุณผู้สาว ทักทายผู้สาวแน่สบายดีผู้สาวเด้อ สบายดีผู้สาวมั้ง น้องๆนักเรียนกำลังแต่โรงเรียนพี่น้อง อ่า ใกล้จะหอดบ้านดักเสกแล้วเนาะบ้านดักเสก เมืองซานใสพี่น้อง กันนะกันดี ชื่อแน่ได้แน่น่ะ บอกไปบอก เรียกชื่อต้องดาวเนาะ ฮอดบ้านดักเสงแล้วพี่น้องเนาะข้างหน้านี่บ้านดักเสงเลย ต่อต่อไป อ่า เห็นบ่ ข้างหน้านี่บ้านดักเซง บ้าน มุ่งหน้าเข้าสู่บ้านดักเซงเลยพี่น้อง เห็นบ่ เอาตาตา เออ ฮอดบ้านดาวดาวแล้วพี่น้องบ้านดังดาว จอดบ้านหน้าก็เนาะ เอา
ยง
อืมขอบใจดิตี้
โอ้ ใจ
ก็ลืดดับพี่น้อง
ใจ
อ่า ฮอดบ้านดอกดาวแล้วพี่น้องเอ้ยบ้าน บ้านดอกดาวเนาะ ลงโพด บรรยากาศยามแลงเนาะพี่น้อง บรรยากาศยามแลง
ตอกอ้ายกับตอกจอดเด้อ
มาใต้
ตอกกับตอก หน้ากับหน้าปะ
อ่าตู้อิ่มเนาะ อ่ะ
ไอ้จะไม่
ไม่เราจึงนั่งเนาะ
เออไม่
นี่น้องๆนักเรียน เขาที่รถรับอายกัน อายพี่น้อง ฮอดบ้านดาวดาวแล้ว ฮอดบ้านดับประดูแหละพี่น้องเอ้ยข้างหน้านี่เนาะเป็นบ้านดับประดูแหละมุ่งหน้าเข้าสู่บ้านดับประดูแหละพี่น้อง เออ อืมใช่หมอ เฮ้ย เออเออ อืม